หวยไฟตรงนี้กู
เลนซ้ายได้ป่ะใครอยู่เลนขวาไม่ใช่ปืนมึงกลับมาเลนซ้ายดิเลนขวาไม่ใช่
ไฟไฟตรงนี้กูนึกถึงตอนที่ดีไอโดนกระทืบเลย สองสอง สองสองอายุซี่อ่ะ
นะเพื่อรถพังตรงกลางนะเพื่อรถรถรถพังตรงกลาง
ลงเลนซ้ายเลยลงเลนซ้ายเลยลงเลนซ้าย
ซ้ายหรือขวามึงดูเลนดิแล้วมึงซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายดิมาซ้ายดิมาซ้ายดิมึงลงเลนซ้ายดิลงเลนซ้ายลงเพื่อนโดนซ้ำอ่ะมึงเห็นรถเนี่ยเอาสิ่งเงินบ้างมึงลงเลนซ้ายดิ DMH มึงลงมาเลนซ้ายดิใครไม่ใช่ปืนนะมึงลงไม่หมดเลย
เฮ้ยขอขอ เอ็ม พี ขอ เอ็ม พี บนบนเขาลูกหนึ่ง เอ็ม พี บนเขาเขาซ้ายลูกหนึ่งใครก็ได้ เอ็ม พี เอ็ม พี เขาซ้ายมันยิงฟรี เอ็ม พี เข่าซ้าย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  เอ็ม พี เข่าซ้ายหน่อย ปืนปืนปืนเอาคุมโคเอ้ยคุมโซนไว้ฝั่งฝั่งขวานะปืนอ่ะ เอาคันขาวดิคันขาวคันขาวคันขาวล่วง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  ใครก็ได้มาเล่นหน่อยดิ อย่าอย่าชนมั่วอย่าชนมั่ว ไม่กูล่วง
หลังบ้านพี่แพนพี่แพนพี่แพนมันมาหลังบ้านนะ
มันอยู่หลังบ้านในร่องนะปืนหลังบ้านมาปืนหลังบ้านหน่อยปืนหลังบ้านเราหน่อยปืนหลังบ้านเราหน่อย
เพิ่มหน่อย
มาเพิ่มปืนหลังบ้านเพิ่มหน่อย ปืนหลังบ้านมาเพิ่มหน่อยเหรอปืนหลังบ้านมาเพิ่มหน่อย
นี่ผมนี่ผมหลังบ้าน
หลังบ้านเราได้แค่สี่นะพี่ซีสมนะ
อันนี้ของใคร หลังบ้านใครแท็กหลังบ้านเราใครแท็กหลัง
ฮัลโหลชูบ้านหน่อยชูบ้านหน่อยชูบ้านหน่อย
มามันมามันมาบ้านเรามามันมาจุ่มมันมันมันมาจุ่มบ้านเรามาจุ่มบ้านเรา เฮ้ยปืนมันมาจุ่มบ้านเรา
มันมันมันจุ่มฮัลโหลมัน
มันมาจุ่มมันมาจุ่มมันมาจุ่มหลังบ้านเรา
จุ่มบ้านเรา
หมดนะแก้เฟือหน่อยเพื่อนเอารถมาแก้เฟือหน่อยหลังบ้านหน่อยด้วยหน่อย แกมันนะ
พี่โดนยิงนะ
ล่วงแท็กล่วงแท็กล่วงหลังบ้านเราแท็กล่วง ใครใครเขาอุ้มศพ
หลังบ้านหน่อย
ไอ้ปืนปืนมาโซนโซนขวาหน่อยขวาปืนอ่ะ โอ้ปืนปืนแม่งเต็มเลยครับ
แดงร่วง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 แล้วแดงร่วง
มาแตงมาแตงเอามาแตงหน่อยมาแตงมาแตง จับมาแตงหน่อยจับมาแตง
แดงบ้านเราล่วงแล้วแดงบ้านเราล่วงแล้ว
มาชุบแล้วมันมาชุบนะพี่หลังบ้านอ่ะ
เฮ้ยหลังบ้านออกไม่ได้มึงออกหลังกลับกลับไปเลยหลังบ้านออกไม่ได้
ไอ้ปืนปืนปืนหลังบ้านเคลียร์หน่อยปืนเคลียร์หลังบ้านตามตามไม้ตายตามไม้ตาย
ตรงตรงที่ยี่สิบตรงกูตรงกูตรง
ตามตามกูยิงอยู่ตามกูยิงอยู่
รีบหมดเลยนะมันรีบหมดเลยนะ
เฮ้ยไม่ต้องส่งกลับบ้านมึงฟังกูย้ายบ้านเลยมึงย้ายบ้านขึ้นมา
ย้ายบ้านนะย้ายบ้านนะ
บ้านขึ้นมา
ลงลงลงเลยโมโลเลยโมโล
หลังบ้านอ่ะหลังบ้านหลังบ้านฟังกูฟังกูมึงดึงศพมา
ใจเย็นไปคือใจใจเย็นใจเย็นไปจับ
มึงคือแล้วคือแล้วมึงโฟกัสเรื่องย้ายบ้านไม่ต้องอะไรเยอะมึงโฟกัสเรื่องย้ายบ้านมึงฟังเสียงกูดิ ถ้าออกถ้าออกหลังบ้านแม่มึงไม่ต้องกลับบ้านแล้วมึงย้ายบ้าน
กิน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 เอาศพมากักบ้านมันเอาศพมากักบ้านมัน เราเคลียร์บ้านแล้วเคลียร์บ้านมัน
พี่เกตบ้านเราโดนพี่เกตบ้านเราโดน
ก็ก็มาบ้านมันไงเอาศพมาบ้านมัน เอาศพมาบ้านมัน
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านเอามาบ้านมันให้หมดเลยศพมันอ่ะ
พี่เกตมาบ้านเรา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 ผมล่วงผมล่วง
เฮ้ยบ้านเรา
มาบ้านเรา มาบ้านเรา
ตามตามตามมันดิตามตามมามาเอาดิ
มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
เออฝามันฝามัน
ตัวบักวะเฮ้ยตัวบัก
เฮ้ยไม่ตัวไหลจังไรไม่ตัวไหลจัง
ตรงไหนพี่ตักที่หนึ่ง
ให้ให้ให้
อุ้มศพด้วยปืนอุ้มศพปืนถือศพดิ
ดึงไม่ติดพี่
อ๋อตัวเขาบักเหรอน่าตัวเขาบัก
ใช่น่าจะบักพี่
โอเค ปืนอุ้มศพปืน ไอ้ปืนปืนปืนถือศพปืนถือศพปืนถือศพ ปืนถือศพปืนถือศพ
ไปกลับหลังบ้านกลับหลังบ้านกลับหลังบ้าน
มาถอยถอยถอยกลับหลังบ้าน
เฮ้ยดึงศพก่อนได้ปะ
ขึ้นไปเล่นจับปืนดิ
แต่มันเฮปืนอ่ะ
เก็บศพกันเองได้ปะ
เยอะนะเพื่อนใครมีปืนมึงถือปืนได้ดิโง่
เฮ้ยฟังกูใครมีปืนมึงถือปืนดิมึงจะฟังกูเปล่ามึงถือปืนใครมีปืนมึงถือปืนได้หมดเลยมึงถือปืนมึงจับปืนแล้ว
ปืนหน่อยเล่นปืนหน่อย
แทงเข่าล็อกกลางแทงเข่าล็อกกลางบ้านเราแทงเข่าล็อกกลางบ้านเรา บอกแล้วนะถือปืนนะแท็กแท็กแท็กดำแท็กดำล็อกกลาง
ไอ้ปืนปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถเคลียร์เคลียร์ปืนปืนขึ้นรถ
มันอยู่เนินเขาเยอะมันอยู่เนินเขาเยอะไม่เห็นหรอ
มันอยู่เขาเยอะมันอยู่เขาเยอะเลย
เยอะนะมันเขาเยอะยิงเนินเขาฝั่งซ้ายมันล็อกกลางโง่แท็กดำล็อกกลางแท็กดำ
ปืนมึงขึ้นรถหน่อย
ปืนเขาปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นหน่อย
เร็วเร็วปืนมึงขึ้นรถเร็วบนรถมันเยอะบนรถมันเหลือเยอะมัน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ปืนปืนหาปืนมันเหลือเยอะปืนหารถปืนหารถขึ้น
เอาเพื่อนชุบเอาเพื่อนชุบหน่อยจงจงเอาเพื่อนชุบเลย
ศพหายว่ะ
เฮ้ยเลิกด่าเลิกด่ามึงยังไม่กลืนนะมึงถือศพมึงโฟกัสดีๆมึงดูดีๆอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่ากูขออย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าโฟกัสก่อนโฟกัสก่อน
มันมันมันรีมันรีบ้านมันนะมันรีบ้านมันเอาศพออกมาหน่อยพี่หลังบ้านมันอ่ะ
เราต้องเล่นบ้านเราก่อนเล่นบ้านเราก่อนเล่นบ้านเรา
ไม่ติดเพื่อนมาเพื่อนมาเล่นบ้านเราก่อนเล่นบ้านเราก่อนเล่นบ้านเราก่อน
เล่นบ้านเรา เอ็ม พี หมดแล้วตรงนั้น เอ็ม พี หมดแล้ว เอ็ม พี หมดแล้ว
บอลบอลสั่งเพื่อนกลับบ้านบอลสั่งเพื่อนกลับบ้านหน่อยสั่งเพื่อนกลับบ้านหน่อย บนเขาบนเขา
ไอช็อปอยู่กับใครอ่ะไอช็อปบ้านไหนกับบ้านอ่ะ กับบ้านพี่เด็ก
ปืนเยอะๆเล่นเล่นปืนเยอะๆเล่นปืนเยอะๆเล่นปืนเยอะ
ไอ้มึงกืนแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นกืนแล้วมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเอาศพศพกักได้กักเลยกักศพเอาศพกักอย่าเอาศพเล่น กักศพอย่าเอาศพเล่น
พี่รถดำมานะพี่พี่
พี่เต๋ายิงกบหน่อยมันขึ้นไปแล้วพี่เต๋า
ๆปืนตบปืนตบ
หน่อยเขาเลี้ยวมาก
ปืนมาหลังบ้านแล้วนะ
ข้างบนใช่ไหมพี่มาร์ค
ตรงกลางระหว่างบ้านใหม่กับตรงกลาง
ฟังกูเอาศพกลับมาบ้านเดิมใครมีศพมึงเดินกลับมาบ้านเดินกลับมาทางอุโมงค์เดินกลับมาทางอุโมงค์เดินกลับมา
ไอ้ขอขอ เอ็ม พี อีกสองลูกได้ป่ะกักกักศพอ่ะ
พีมากักกลางพีมากักกลางพี
นะไกลพีหลังบ้านแล้วนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลจับจับจับมา
ฝั่งอุโมงค์ฝั่งอุโมงค์
ไปไปได้หน่อยเราเราจะคืนแล้ว
ติ่มยิงดิติ่มยิงยิงปืนมันยิงปืนมันติ่มยิง
ส่งศพมาให้หนูก็ได้
ติ่มกดไว้ติ่มกดไว้
กูโดนกดตรงร่องพี่เทลพี่เทลมองตรงร่องหน่อยพี่เทล
พีลงมาเป้าเห็นพีลงไม่ง่ายเป้า ไปหน่อย
คืนแล้ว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  โอเคโอเคโอเคกดไว้กดไว้กดไว้ติ่มกดไว้
เพื่อนมาหน่อย
เพื่อนมากดตัวนี้กดให้สองตัวแล้ว
ติ่มติ่มกดไว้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 ร่องกลาง
หันหลังมาหันหลังมา
พี่เกตพี่เกตนีออนพี่เกตนีออนพี่เกต
เลยต้องผมก็
บีมบีมบีม บีมมาพี่หน่อยบีม
สนหมดเลยเนี่ย
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
พี่เกตพี่เกต
เบอร์หกเก้าบีมเบอร์เก้าบีม มาปืนบีมหกเก้า
มันเอาศพเพื่อนเราไปมึงเห็นปะ
แล้วเกตขึ้นได้ไหมพี่
เก้าบีม
มันรีบมันรีบมันรีบ
เฮ้ยมันมันเอาศพเพื่อนขึ้นเขาไปเห็นป่ะตามไปหน่อย
ติ่มชนรถดิติ่ม ติ่มชนรถไปติ่มชนรถติ่มชนรถไปชนรถไปชน ไอ้ชนชนรถชนรถ
สวยสวยสวย
ที่เหลือมายกศพดิที่เหลือมึงมายกศพ หลังบ้านมึงก็ถือสมองดิมึงยืนทำคุยอะไรกันอ่ะยืนศพเลย
บีมบีมหกเก้าบีมบีมมายัง
เฮ้ยใครไม่ได้ใครไม่ได้ทำอะไรมึงยืนทำอะไรมึง
ทำอะไรเกมทำอะไรเกม
ไอ้
มึงยืนทำอะไรกัน
นะโยกหน่อย
เฮ้ย
ตัวไหนจะเกิด
เร็วเร็วบีม
ตัวไหนจะเกิดเอาออกไปตัวไหนจะเกิดเอากลับไปตัวไหนเกิดมันเอากลับไป
เอาเอาศพออกถือไปเลยไม่ต้องวางแล้วถือไปเลยมันมีไม่กี่คนเองถือดิถือดิ
ถือจับปืนเลย
ถือเลยถือเลยถือศพเลยไม่ต้องวางแล้วถือเลยมันมีไม่กี่คนเอง
บีมมายังบีม
เมื่อกี้นีออนใครหลังไฟมาหนำกับ
กดอยู่บีม
ไอ้กูปล้นไอ้เหี้ยกูกดผิดนะฮะปล้นไปละ
ไอ้หิวอ่ะ
ไอ้กดผิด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 ไหนๆกดผิดแล้วก็ขอแล้วกันเนาะ
บีมบีมเห็นบ้าง
ไหนๆก็กดผิดแล้วน้องเอ้ย
มาแต่งมาแต่งเมืองบนแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมันยิงมาแต่งมันยิงไม่ล่วงไอ้เหี้ยยิงกระจกไม่แตกสัตว์ว่าแล้ว
ใครชนะแล้วใครมีใครมือว่างมาเอาศพที่โกเอาศพเพื่อนตามเขาบนเขาด้วยนะเผื่อ
ใครตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาแล้ว
ไม่ไม่ใครที่เอาศพไปซ่อนไว้
เอ้ยมามามาถือศพใครไม่ได้ทำอะไรมึงมาถือศพหลังบ้านทั้งหมดมาเอาศพมาศพคนละศพเลยมึงมาถือศพมาถือศพ
บอลตายบอลตาย
ยังไม่เคลียร์เหรอตรงนั้น
แค่คนเดียวเองที่เดี๋ยวเราส่งไปที่เดี๋ยวเรา
เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วพี่
หน่อยภูมิมีรถปะ
มีผมมากับนี้
อ๋อโอเค
ขอเพลงหน่อยไม่มีเพลง
อ่าเลขละ
เลขหนึ่งสองศูนย์เก้า
ที่ฮาคีพอมานะ
บีมหลบไปบีมเอามาเช็ดซ้ำ
เฮ้ยบอกเพื่อนเขาบอลด้วยบอลด้วยหารถตัวเองหารถตัวเองหมดแล้ว
หารถตัวเองเข้าวอลด้วยน้อง
ศพมาไอ้พี่
ยายส่งวงฮาคีใหญ่ไม่พอนะพี่ห้าสิบอ่ะรีบต้องรีบเข้ามารวมกันก่อน
เอ้ยขอถุงห่อมั่งเด็ก
เข้ารอคอ
จิบต๊อบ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 
อะไรวิ่งกันไป
มีถุงห่อปะมีถุงห่อปะมีมีถุงห่อไหม
พี่เก็ตหน่อยนี่นี่นี่พี่เก็ตพี่เก็ตเนี่ย
รถรถโลพี่
โจ๊กเจอกันไว้
อ๋อโอเค
ต้อมอยู่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พี่
ใครใครมีถุงห่อปะขอถุงห่อไว้หน่อย
ใครไม่มีห่อใจถ้าไม่มีห่อตำรวจไม่เข้าถ้าไม่มีห่อตำรวจไม่เข้าใจเย็นไม่มีห่อตำรวจไม่เข้า
มีมีมีถุงห่อป่ะมีถุงห่อป่ะพี่ขอถุงห่อหน่อย
พี่มีเลขอะไรเลขอะไร
เลขเก้าหกสาม
อดีตอยู่ตรงที่เราลงไปตรงแรกเลยรถอยู่นี่
ตัวลักกี้หลุดใครเอาไหม
รถอะไรหลุดนะรถอะไรหลุด
นีออนเหรอ
นีออนฟ้าเหรอ
ใครว่าไปเยี่ยวหัวน้ำเงินอยู่อ่ะกูอยากด่าแม่งอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ใครมีห่อเกินหนึ่งมั้งเนี่ยเพื่อนไม่มีห่อหลายคนนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมึงฟังกูมึงฟังกูที่นี่ไม่
แพ้แพ้น้องห่อหน่อยแพ้
พี่หนูมาเบิกรถอยู่พี่ใจเย็
เอามายืนข้างรถยืนข้างรถอย่าปล้นยืนข้างรถ
นอย่า
พร้อมยัง
ยาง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 
มีห่อมาแบ่งไหม
ใครไม่มีห่อมาแบ่งที่กูได้นะใครไม่มีห่อมาแบ่งที่กูได้นะพี่บังมีพี่บังมีใจเย็น
พี่กูมีห่อนะตรงนี้ออนบอลอ่ะสองห่อ
โอเคน้องพี่ฝากไว้กันนะ
ไม่มีห่อไปเอาห่อหน่อยเพื่อน
ใครเอาห่ออีกมาเอาห่อหน่อยใครเอาห่ออีก
ไม่มีห่อบอกนะ
ไม่มีห่อไหม
ใครจะมาห่อมาพี่กูเลยได้บอลในบอลนะ
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษ
พี่มีห่อพูดนะใครไม่มีห่อพูดนะ
ตำรวจมันเยอะนะมึงมึงต้องแช่แบบจริงจังนะเว้ยมึงดู
ใครเอาห่ออีกไหมใครเอาห่ออีกไหมใครเอาห่ออีกไหม
ฮัลโหลอเล็กฟังฟังเพลงแล้วแบบว่าชนะเลยเห็นปะได้ฟังเพลงยังน้องอเล็ก
ไม่ต้องรีบ
อเล็ก
โคตรภูมิใจเลยว่ะวันนี้
เล็กห่อดิพี่เกตเรียกอ่ะไอ้นี่มันมันชอบหูดับ
โอเคโอเค
บอกเพื่อนข้างให้เข้าวอร์ดด้วยดิ
ฮัลโหลตั้ม
บนเขาอ่ะพี่
ตั้มตั้มพี่ขอคนนี้ได้ปะตั้มพี่ขอคนนี้ได้ปะ
ใครอ่ะ
เออคนนี้จี๊ดคนนี้จี๊ดวันนี้ตอนนั้นอุ้มพี่
ตัวที่ผมอุ้มอยู่เหรอ
เออใช่ใช่โอเค
โอ้ผมด่ามันอยากไล่ไอ้เหี้ยตัวอยากเด่นที่อยากมันไปเลยผมพูดจริงอยากเลยอยากเลยอยาก
โอเคโอเคได้ได้
อยากเด่นเหี้ยแต่งแต่งตัวปัญญาอ่อนให้หัวหน้าเรียกไอ้เหี้ยขยะไอ้ควาย
ฝั่งรางรถไฟพี่ข้างบนไปเลยข้างบนรางรถไฟ
จบเป็นพี่ชายโคตรเลยเหรอ
ออกเลย
โอเคโอเค
ออกได้เลยเว้ยออกได้เลยนะ
เดี๋ยวไอ้บอลตัดจัด
ออกเลยถ้าไม่ไหวค่อยกลับมาซ่อมในฮาคิ
ออกไปเลยไปเลย
เขาเขาอุ้มอยู่อยู่นะกูขอเป็นเว็บนะมันมันมีแก๊งอื่นอุ้มด้วยนะ
พี่บีบีวงนะได้พี่บี